สวัสดีค่ะ เราจะพาทุกท่านมาที่วัดป่าพุทธคยาอินเดียนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับท่านที่สนใจมาพักวัดนี้ค่ะ มาแสวงบุญที่พุทธคยาอินเดียกันนะคะ เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ นี่บรรยากาศโดยรอบของวัดนะคะ ร่มรื่นมาก วัดใหญ่มากค่ะ วัดใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เข้ามาในวัดนะ อันนี้จะเป็นที่นั่งเหมือนล็อบบี้ แล้วก็มีสภากาแฟ นั่งตรงนี้เช้านี้ก็บันไดขึ้นชั้นสอง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องพักชั้นสอง ห้องพักชั้นสอง นี่เราพักอยู่ห้องริมสุดเลยค่ะ ห้องริมสุด อ่า อันนี้ก็จะเป็นสวนกลางค่ะ แล้วก็มาดูบรรยากาศในห้องกันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะมีเหล็กดัดแล้วก็มุ้งลวดด้วยนะคะเนี่ยปลอดภัยดีมากค่ะ ภายในห้องพักนะคะ จะมีเตียงทั้งหมดสี่เตียงค่ะ มีผ้าปูที่นอน ผ้าห่ม แล้วก็หมอนครบเลยค่ะ ด้านบนเท่าที่ดูนะคะ มีพัดลมสองตัวเย็นสบายนะคะค่ะ เรามาดูภายในห้องน้ำกันบ้างนะคะ ที่แน่ๆนะคะ เท่าที่เห็นคือสะอาดมากเลยค่ะ นะคะ มีหม้อต้มน้ำร้อนให้ ไม่ต้องกังวลเวลาหน้าหนาวเลยค่ะค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนบริเวณโถงของวัดนะคะ ซึ่งเราดูแล้วบรรยากาศสวยงามมาก เหมือนล็อบบี้ของโรงแรมเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้นวางรองเท้านะคะ ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของโรงอาหารของภายในวัดนะคะ เราจะมาทานอาหารเช้า กลางวัน แล้วก็เย็นค่ะ ที่บริเวณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของติดต่อค่ะ เหมือนกับจะพักอะไรต่างๆ มาติดต่อที่นี่ได้เลยนะคะ
อาหารของทางวัดนะคะ จะเป็นอาหารที่หลากหลายนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นอาหารไทย แล้วก็เป็นรูปแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ สามารถทานได้ทุกท่านนะคะ มั่นใจในความสะอาดและรสชาติดีค่ะ
ทุกท่านสามารถร่วมบุญกับทางวัดได้นะคะ โดยในวันที่เราไปเนี่ยทางวัดกำหนดการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้านะคะ ในราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งกลุ่มเราโดยพระครูวัชระบุญญากรนะคะ ได้ร่วมกันทำบุญเกินกว่าที่ทางวัดกำหนดนะคะ แล้วแต่กำลังศรัทธาของทุกท่านเลยค่ะ ในภาพก็จะมีตัวแทนพระสงฆ์มารับประเคนนะคะ และในทุกเช้านะคะ ทุกท่านก็สามารถมาร่วมกันใส่บาตรได้เลยค่ะ หากท่านใดนำสังฆทานมาด้วยนะคะ ก็สามารถมาถวายได้เลยค่ะ เมื่อเราเดินออกจากประตูวัดนะคะ เราก็จะเจอกำแพงสีส้มค่ะ ซึ่งเป็นกำแพงของเจดีย์พุทธคยาทันทีเลยค่ะ
อ่า แล้วก็เลี้ยวมา ริม ติดนั่นจะเป็นวัด จะเป็นวัด และกำแพงอันนี้ก็จะเป็นกำแพง เอ่อ พุทธคยา คือกำแพงวัดกับกำแพงพุทธคยาติดกันเลย กำแพงเดียวกัน
อุณหภูมิ สิบเจ็ด องศา
ใช่
วันนี้วันลอยกระทง
วันนี้
วันนี้วันลอยกระทงแล้วเดี๋ยวเตรียมจะไปกฐินกันด้วยนะวัดโพธิปาโล
โอเคขึ้นสิบห้าค่ำนะวันนี้วันพระ
คนเยอะมาก
อ่า วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเวลาที่อินเดียตอนนี้คือ เจ็ดโมงสิบห้า นาที อันนี้ก็จะเป็นวัด นะคะ วัด อันนี้วัดที่เราอยู่นะคะ วัดป่าพุทธคยา ซึ่งรั้วติดกับ เจดีย์พุทธคยาเลย นะคะ